จะบอกว่าค่ะ เมื่อก่อนนะ เอ๊ะอะอือไปเรียนคอร์สละ 2-3 หมื่นนะคะ เรียนหมดไปครึ่งล้านค่ะ ติดอยู่เรื่องเดียวกราบผัว อันนี้เรื่องจริงนะคะอีฉันพูดอะไรเป็นพูดจริงหมดนะคะ แต่อาจจะไม่ถูกหูใครบ้างเป็นเรื่องปกติแหละเชื่อไหมว่าการกราบจะบอกนะ บางคนก็บอกสามีอายุน้อยกว่า บางคนก็บอกว่ากราบไม่ได้โน่นได้กราบไปเถอะหลับหูหลับตากราบไปเถอะ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีหลับหูหลับตากราบไปก่อนคุณกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาต่อเลยนะ ไม่ได้เคยกราบ3 ครั้งนะคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์กราบตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนมั้ง ถูกต้องไหมคะแต่อีกราบผัวเนี่ยมันหรือบ้านคุณเรียกสามีถ้าขอโทษนะคะบ้านคุณเรียกผัวนะคะอาจจะดูแบบว่านะแรงเนาะไม่แรงนะคะ จริงๆแล้วว่าไม่แรงผัวกับสามีคำเดียวกันนะคะ จะบอกว่ากราบไปเถอะหลับหูหลับตากราบไปเถอะถ้ายังกราบไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งอะค่ะที่ครูบอกว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์เรากราบอยู่แล้ว แต่พอมาเพิ่มหลัวเข้าไปอีกคนนึงอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ากราบทำไมต้องกลับด้วยเหรอผัวตายแล้ว บางคนก็ผัวตาย บางคนก็ยังไม่มีผัวทำไงกราบไปเดี๋ยวได้ผัว ผัวตายแล้วกราบไปส่งถึงเขาที่สวรรค์นะคะเขาจะได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีไม่มีผัวก็กราบไปเดี๋ยวผัวก็มา เข้าใจนะคะ บางคนข้ออ้างเยอะแยะมากมายคิดโน่นคิดนี่ก็คิดเยอะไปเถอะแล้วก็ไงคะ คลองความแก่ไปนะคะ ปีหนึ่งผ่านไปกราบก็กราบวะนะคะ กราบตอนแรกก็ฝืน เพราะอะไรเราอะเข้าใจว่าเราเก่งไงแบบโอ้เราแม่งเก่งเราแม่งแบบอีโก้เยอะอีโง่เยอะนั่นแหละว่าง่ายๆนะคะ แต่พอหลังจากที่เราอะค่ะก้าวผ่านคุณเอ้ย เมื่อเวลามันลงล็อก เมื่อทุกอย่างสามีจะเปลี่ยน คนไม่มีสามีสามีจะมา สามีตายไปแล้วก็ส่งบุญให้สามี สามีก็ประทานพรให้มีผัวใหม่บางคนสามีกินเหล้าเมายา สามีเลิกเหล้าเลิกยา บางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่นทุกวันนี้ครูไม่ได้ต่ำกว่า8 หลักโอ้ยอย่าอิจฉาครูถ้ากราบไม่ได้เท่าครูไม่ต้องอิจฉาครูนะคะกราบเยอะๆกราบจากฝืนๆก็กลายเป็นกราบไปกราบมาก็กราบเฉยๆไปไปมามาวันไหนไม่ได้กราบเหมือนแบบไม่ได้ตังค์อ่ะเข้าใจเนาะไหนจะเข้านอนมะเอ้ยบางทีถึงขั้นแบบโทรศัพท์เลยนะเตอเมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ยเร็วๆจะนอนแล้วนะขอกราบก่อนว้ายอย่างเงี้ยจะบอกว่าพอถึงเวลานะคุณมันประหลาดมาก สามีเราไปหยิบไปจับไปทำอะไรลุ่งค่ะลุ่งเรืองค่ะ คือมันแปลกประหลาดมาก อาจจะทำอันนี้ก็ได้ตังค์จะจับอันนี้ก็ได้เงินชัวเคยบอกใครหลายคนว่า คุณยิ่งช่องว่างระหว่างการกราบของคุณมากเท่าไหร่อะรางวัลมันจะชิ้นใหญ่มากเท่านั้น สมมุติเนาะครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาเมาครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาตีเขาด่าลูกเขาดุหนูเขาตีหนูหรืออะไรก็ตาม ช่องว่างยิ่งเยอะทำให้เราอ่ะยิ่งมีของขวัญรออยู่ชิ้นใหญ่จำเอาไว้นะคะ ทุกคนอะไรที่ยากอะค่ะมันคือวันหนึ่งมันจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ถ้าเราทำได้ เมื่อก่อนนะคะฝันไปเถอะว่าจะมาสอนใครให้กราบหลัว เพราะอีชั้นคนนึงก็แบบปีนึงนะคะถึงก้าวผ่านได้ ปีนึงจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณไปดูนะหลัวอีชั้นนะไม่มีอะไรให้ติเลยค่ะนะคะเราไม่กินบุหรี่ไม่สูบนะคะรัก